ตำนานวาสุเทพฤาษีและสหายสร้างเมือง ดอยสุเทพนับได้ว่าเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผู้คนจะต้องขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพให้ได้สักครั้งในชีวิตบริเวณทางขึ้นพระธาตุนั้นจะมีรูปปั้นฤาษีอยู่หลายคนอาจจะไม่เคยทราบว่าท่านเป็นใครและมีความสำคัญเช่นไร พระฤาษีตนนี้มีนามว่าวาสุเทพฤาษีหรือสุเทวฤาษีซึ่งเป็นชื่อเดียวกับดอยสุเทพอันเป็นที่พำนักของท่านตามตำนานมูลศาสนาและจามเทวีวงศ์ได้กล่าวถึงประวัติวาสุเทพฤาษีเอาไว้ว่า หลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแล้วยังมีกุลบุตรอยู่5คนคนที่1ชื่อวาสุเทพคนที่2ชื่อสุกทันตะคนที่3ชื่ออนุสิสสะคนที่4ชื่อพุทธชาตินคนที่5ชื่อสุพรหม กุลบุตรทั้ง5มีศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนาแต่แล้วพวกเขาก็ลำพึงว่าวินัยสิกขาบททั้งหลายละเอียดอ่อนยิ่งนักยากที่จะปฏิบัติตามได้ทั้งหมดจึงพร้อมใจกันสึกออกสมณเพศแล้วบวชมาเป็นฤาษีเข้าอยู่ในป่าหิมวันหากินผลหมากรากไม้เจริญกสิณบริกรรมจนสำเร็จอภิญญาและสมาบัติ อยู่มาวันหนึ่งฤาษีทั้ง5ตนมีตัณหาอยากกินของมีรสเปรี้ยวและรสเค็มอันเป็นอาหารของมนุษย์ทั้งหมดจึงชวนกันออกจากป่าหิมวันมาทางอากาศตรงไปทางทิศใต้ในวันนั้นวาสุเทพฤาษีลงมาอยู่ที่ดอยอุชฉุบรรพตหรือดอยสุเทพในปัจจุบันสุกทันตะฤาษีลงมาอยู่ที่เมืองละโวอนุสิสสะฤาษีลงมาอยู่ที่หาลิทวันลีนครพุทธชาตินฤาษีลงมาอยู่ที่ดอยสุหาบรรพตและสุพรหมฤาษีลงมาอยู่ที่ดอยเขางาม กล่าวถึงวาสุเทพฤาษีนั้นทุกวันจะลงมาที่ตีนดอยเพื่ออาบน้ำในแม่น้ำโลหินีหรือแม่น้ำข่าในปัจจุบันวันหนึ่งเมื่อวาสุเทพฤาษีอาบน้ำอยู่นั้นก็เห็นเด็กทารกชายหญิงอยู่ในรอยเท้าช้าง2คนในรอยเท้าแรด2คนในรอยเท้าวัว2คนพระฤาษีนึกสงสารจึงเอาทารกทั้ง6คนมาเลี้ยงไว้ที่อาสมแล้วจึงอธิษฐานให้น้ำนมบังเกิดขึ้นมาในนิ้วมือของเด็กทั้ง6คนเด็กเหล่านั้นก็ดูดกินนมในนิ้วมือของตนเองในทุกๆวัน จนกระทั่งทั้ง6คนเติบใหญ่วาสุเทพฤาษีก็ตกแต่งให้เป็นผัวเมียอยู่กินด้วยกันเป็นคู่ๆตามอย่างที่เคยอยู่ในรอยเท้าสัตว์นั้นๆทั้ง3ตระกูลนี้อยู่อุปัฏฐากพระฤาษีตลอดมา ครั้งหนึ่งได้มีนางเก้งมาดื่มกินอสุจิที่พระฤาษีถ่ายปัสสาวะปนอยู่ นางเก้งตัวนั้นก็ตั้งท้องออกมาเป็นมนุษย์ชายหญิงสองคน พระฤาษีไปพบเข้าก็เอามาเลี้ยงไว้ในอาสม เด็กทั้งสองโตขึ้นมีลักษณะงดงามยิ่งนัก พระฤาษีก็ตั้งชื่อให้เด็กทั้งสอง โดยให้ผู้ชายชื่อว่า กุณาลลสี ให้ผู้หญิงชื่อว่ามิคุปติลลสี แล้วก็ให้เป็นผัวเมียกันสืบมา พระฤาษียังได้เนรมิตเมืองให้อยู่ที่ตีนดอยอุชบรรพตนั้นอีกด้วย ชื่อว่ามิคสังคารนคร เมื่อกุณาลลสีมีอายุได้ 17 ปีเต็ม วาสุเทพฤาษีจึงตั้งให้เป็นท้าวพระยาเสวยราชสมบัติอยู่ในมิคสังคารนคร เป็นใหญ่กว่าทั้งหลายที่บังเกิดมาจากรอยเท้าสัตว์ทั้ง6นั้นด้วย วาสุเทพฤาษีพินิจดูเมืองมิคสังคารนครก็ยังไม่พอใจ จึงมาสร้างพระนครแห่งใหม่ ชื่อว่าปุระนคร แล้วให้กุณาลิกนาถโอรสของกุณาลลสีครองเมืองนั้น ต่อมาท้าวพญาผู้ครองเมืองปุระนครตัดสินใจไม่เป็นธรรม เทวดาทั้งหลายจึงบันดาลให้เมืองนั้นจมลงด้วยน้ำ วาสุเทพฤาษีเห็นเมืองชิบหายไปนั้นก็คำนึงว่าบุคคลผู้หาปัญญามิได้ นั้นแม้จะมียศและมีบริวารมากสักเท่าใด ก็ไม่นำความเจริญมาสู่ตนเอง ดังนั้นพระฤาษีจึงคิดว่าจะเสาะแสวงหาบุคคลผู้มีบุญและสติปัญญาที่ไหนหนอมาเป็นท้าวพญาให้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม จึงนึกขึ้นได้ว่าสุกาทันตะฤาษีผู้เป็นสหายอยู่ที่เมืองละโว กูจะไปหาสหายให้มาช่วยตั้งเมืองใหม่ แล้วให้สหายกูพิจารณาดูบุคคลผู้สมควรอันเป็นท้าวพญา ดังนั้นพระฤาษีก็ลงมาจากอุชุบรรพตมาพิจารณาดูสถานที่จะสร้างพระนคร เมื่อได้เห็นที่แล้วก็มานึกหาบุคคลที่จะใช้ให้ไปหาสหาย ท่านใดนั้นลุกขเทวดาองค์หนึ่งอยู่ในกอไม้ไผ่อาสาจะเป็นธุระให้ พระฤาษีมีความยินดีก็แต่งหนังสือฉบับหนึ่งแล้วผูกกับลำไม้ไผ่ เทวดาก็ล่องลงมาตามแม่น้ำ สุกาทันตะฤาษีลงไปอาบน้ำเห็นกอไม้ไผ่มาติดอยู่ที่ท่า มีหนังสือผูกติดอยู่กับลำไม้ไผ่ จึงแก้ออกมาอ่าน สุกาทันตะฤาษีจึงเก็บข้าวของแล้วขึ้นไปอยู่บนกอไม้ไผ่ทวนกระแสน้ำขึ้นมา ในวันนั้นเองเมื่อวาสุเทพฤาษีได้พบกับสหายจึงพากันพิจารณาสถานที่ตั้งพระนครแห่งใหม่ ทันใดนั้นวาสุเทพฤาษีได้เอาไม้เท้างัดแผ่นดินนั้นเห็นนิมิตในสถานที่นั้นถึง3อย่าง คือได้เห็นแก้ว7ประการ เห็นถ่านไฟ และเห็นข้าวเปลือกทำนายว่าพระนครที่จะสร้างนี้อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักจึงเจรจาว่าเราจะสร้างเมืองให้มีสันฐานอย่างไรดีเล่า สุกาทันตะฤาษีกล่าวว่าอนุสิสสะฤาษีผู้เป็นสหายแห่งเราทั้งสองเมื่อสร้างเมืองหริทวาลีนครได้สร้างให้มีสันฐานดังเปลือกหอยราษฎรทั้งหลายมีความเกษมสุขสำราญยิ่งนักสุกาทันตะฤาษีจึงเดินทางไปหาอนุสิสสะฤาษีเพื่อขอเปลือกหอยอนุสิสสะฤาษีได้ใช้ให้นกหัสดีลิงไปเอาเปลือกหอยยังมหาสมุทรแล้วไปส่งให้แก่สหายฤาษีทั้งสอง เมื่อวาสุเทพฤาษีได้เปลือกหอยมาแล้วจึงเอาไม้เท้าขีดยังพื้นดินให้รอบเสมอเปลือกหอยทันใดนั้นแผ่นดินก็ยุบลงเป็นคูเมืองรอบพระนครตามรอยไม้เท้าที่ขีดไว้หอปราการทั้งมวลก็พุ่งขึ้นมาพร้อมกันพระฤาษีจึงตั้งชื่อพระนครแห่งนี้ว่าละพุนหรือเมืองหริพุนชัยซึ่งก็คือเมืองลู่พูนในปัจจุบัน สุกาทันตาฤาษีกล่าวว่าควรไปเชิญพระนางจามเทวีราชธิดาของพระยาจักรวรรดิแห่งเมืองละโวผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมให้มาครองเมืองวาสุเทพฤาษีเห็นชอบจึงจัดเครื่องบรรณาการพร้อมด้วยบริวาร500คนให้สุกทันตะฤาษีไปที่เมืองละโว เมื่อพระยาจักรวรรดิทราบว่าพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ได้มาขอพระราชธิดาไปครองเมืองก็มีความยินดียิ่งนักพระนางจามเทวีก็ทรงทราบตามรับสั่งทุกประการ ครั้งนั้นพระนางจามเทวีทรงครรภ์ได้3 เดือนพระราชบิดาจึงใช้ให้อำมาตย์ไปเชิญพระสวามีนางเข้ามาตรัสว่าให้เจ้าอยู่เป็นอุปราชกับพ่อนี้เถิดอีกตำนานกล่าวว่าพระสวามีของพระนางจามเทวีนั้นออกบวชสุกาทันตะฤาษีจึงได้มาขอพระนางไปจากพระราชบิดาพระนางจามเทวีจึงได้อาราธนาพระเถระ500รูปพร้อมด้วยหมู่ช่างต่างๆช้างม้าข้าคนเสด็จสู่เมืองหริพุนชัยและยังได้ตั้งบ้านเมืองลายทางอีกหลายเมือง เมื่อเสด็จมาถึงสุเทวฤาษีและสุกาทันตาฤาษีจึงให้จัดพระราชพิธีอภิเษกพระนางจามเทวีขึ้นเสวยราชสมบัติเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสุกาทันตาฤาษีก็อำลาวาสุเทพฤาษีผู้เป็นสหายและกลับไปสู่ที่อยู่แห่งตนในเมืองละโว ต่อมาพระนางจามเทวีได้ประสูติสองพระโอรสคือเจ้ามหันตยศและเจ้าอินทวระพระนางจามเทวีทรงคำนึงว่าลูกทั้งสองยังเด็กนักถ้าหากข้าศึกศัตรูมาเบียดเบียนบ้านเมืองผู้ใดจะปกป้องได้พระองค์จึงอาราธนาเทวดาทั้งหลายขอให้ได้ช้างม้าตัวมงคลอันมีฤทธิ์อานุภาพชนะศัตรู เมื่อเทวดาทั้งหลายที่รักษาเมืองได้ยินดังนั้นจึงดลใจช้างเผือกงาเขียวตัวประเสริฐให้พลัดออกจากโขงช้างตัวนั้นก็เดินไปตามแม่น้ำละมิงมาถึงเมืองหริภุญชัยอีกตำนานกล่าวว่าพระนางจามเทวีให้ไปขอช้างจากวาสุเทพฤาษีภายหลังเจ้ามหันตยศและเจ้าอินทวละได้ขี่ช้างมงคลเชือกนี้รบชนะกองทัพขุนวิลังคราช ครั้งนั้นพระนางจามเทวีมีพระทัยใคร่จะอภิเษกเจ้ามหันตยศที่มีพระชนมายุ7 พรรษาให้ขึ้นของราชสมบัติทางด้านเจ้าอินทวละก็คำนึงว่าพี่กูได้เสวยราชสมบัติเป็นท้าวพระยาแล้วกูก็ใคร่เป็นท้าวพระยาบ้างพระราชกุมารจึงไปกราบทูลพระราชมารดาพระนางตรัสว่าเหล่านี้ได้มาอยู่เมืองหริภุญชัยเพราะวาสุเทพฤาษีหากเจ้ามีความปรารถนาดังนั้นจึงไปไหว้กราบเรียนวาสุเทพฤาษีดูก่อน เมื่อวาสุเทพฤาษีได้ยินรับสั่งดังนั้นก็กล่าวว่าให้เจ้าอินทวละไปหาพุทธชินฤาษีที่สุหาบรรพตซึ่งจะบอกทางไปหาพราหมณ์เขลางที่ดอยพลานให้พราหมณ์ผู้นั้นพาไปหาสุพรหมฤาษีที่ดอยเขางามใกล้ริมแม่น้ำวังกานาทีเจ้าอินทวละทราบดังนั้นจึงพาบริวารเสด็จออกโดยลำดับจนถึงสุพรหมฤาษีแล้วเข้าไปกราบเรียนเหตุนั้นๆสุพรหมฤาษีเข้าใจถ้อยคำทุกประการจึงลงมาพิจารณาดูสถานที่แห่งหนึ่งใกล้แม่น้ำพร้อมกับพราหมณ์เขลางแล้วเนรมิตให้เป็นเมืองใหญ่ตั้งชื่อว่าเขลางนครคือเมืองลำปางในปัจจุบันแล้วมอบเมืองนั้นให้เจ้าอินทวละเสวยราชสมบัติเป็นท้าวพระยา เรื่องราวของวาสุเทพฤาษีกับสหายในตำนานมูลศาสนาและจามเทวีวงศ์ก็สิ้นสุดลงตรงนี้